อืม สวัสดีครับ ให้แนะนำตัวนะฮะ ก็เป็นชื่อหมอเจตนะครับ ชื่อนายแพทย์เจตภัทรทวีโภคาครับ เป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉินนะครับ ก็คือทำงานอยู่ในห้องฉุกเฉินนะครับ หมอเจตครับ แนะนำตัวครับ ก็จบการศึกษาจบแพทย์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ครับ จบตั้งแต่ปี ไม่แน่ใจอะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือเปล่า ไม่รู้ครับ ประมาณเกือบจะ สิบสาม หรือ สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็พอจบแพทย์ก็มาเรียนต่อแพทย์ฉุกเฉินนะครับ เรียนแพทย์ฉุกเฉินที่โรงพยาบาลชลบุรีครับ จบมาเสร็จก็ทำงาน โรงพยาบาลเอกชนต่างๆครับ อือฮึ อันที่สอง เริ่มทำงานศิลปะช่วงไหนครับ เอ่อ ตั้งแต่เด็กๆไม่เคยมีพื้นฐานงานศิลปะเลยครับ ก็ ก็เรียนตามโรงเรียนทั่วๆไปครับ เริ่มทำเมื่อสามปีที่แล้วมากกว่า เกิดจากการทำเพจนะครับ เริ่มแรกคือเราทำเพจ เอ่อ ผม ผมทำเพจที่เกี่ยวกับ ถ่ายทอดความรู้ในห้องฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าเรา เราจะสอนเรื่องเรื่องหนึ่งอ่ะ คือภาพที่ผมใช้เนี่ยมันใช้สำหรับการสื่อสารน่ะ อย่างเช่นเราจะอธิบายว่าจะช่วยคนไข้บนถนนยังไงอย่างเงี้ย สมมติว่าอันเนี้ยยกตัวอย่างเช่นแบบ ผมถ้าผมพูดเรื่องการปฐมพยาบาลอย่างเช่นถ้ามีดบาดเนี่ยครับ เราจะมีการห้ามเลือดยังไง การห้ามเลือดวิธีนึงก็คือการกดนะครับ ทีนี้ถ้าอธิบายเรื่องการกดบางทีคนก็ไม่เข้าใจอ่ะ เราก็จะวาดรูปว่ามีผ้าก๊อซมากดประมาณนี้ครับ ในช่วงแรกก็ใช้ภาพของในเว็บในอะไรพวกนี้หรือในตำรา ซึ่งเราใช้ได้นะ เพราะเราใช้เพื่อการศึกษาไม่ได้ใช้เพื่อการค้าครับ ย้อนกลับมาคือสามปีที่แล้วรู้สึกว่าทำไมเราไม่วาดเองเลยครับ คือถ้าเอารูปเขามาใช้เนี่ยก็เหมือนเอารูปคนอื่นมาใช้อะ เราน่าจะวาดเองก็ได้ วาดมือกดผ้าก๊อซประมาณนี้ครับ ก็เลยเป็นจุดที่เราเริ่มวาดรูปครับ จะเรียกว่าศิลปะมันก็ไม่เชิงครับ เพราะว่ามันก็คือภาพประกอบมากกว่า ภาพประกอบคำอธิบายของเรา วาดไปเรื่อยๆครับ ก็คือสามปีที่แล้วเราทำเพจนะครับ ผมทำเพจ ผมต้องการอธิบาย เนื้อหาทางการแพทย์ก็เลยมีการวาดรูปครับ สามไอเดียของงานเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่เรา ก็คือคำตอบก็คืออธิบายครับ เราทำเพจ ผมทำเพจที่เกี่ยวกับเนื้อหาทางการแพทย์อะ ผมก็เลยต้องใช้รูปภาพในการ อธิบายเนื้อหา คือโค้ดมันจะมาก่อนนะ สมมติเราจะพูด เราต้องคิดว่าเราจะพูดเรื่องอะไรครับ สมมติว่าพูดเรื่อง เรื่องการปฐมพยาบาล คนไข้สำลัก อย่างเงี้ย เนื้อหามาก่อน แล้วก็ค่อยคิดว่าเราจะวาดรูปอะไรที่จะอธิบายเรื่องของการสำลักให้ได้ครับ ก็แบบรูปคนทำเฮมเด็กประมาณนี้ครับผม อันที่สี่ มุมมองในเรื่องของงานแพทย์กับศิลปะทางการแพทย์นะครับ เอิ่ม ศิลปะทางการแพทย์ ไม่ ก็คือ แป๊บนึงนะครับผม โอเค ส่วนเรื่องศิลปะกับการแพทย์นะครับ มุมมองของเรื่องนี้ อืม ตอบยากครับ เพราะว่ามัน มันไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวเหมือนคนละศาสตร์นะ ใช่ไหม แพทย์นี้เป็นทางแบบวิทยาศาสตร์เป็น science นะครับ ส่วนศิลปะเป็น art อ่ะ เหมือนเราใช้สมองคนละซีกอะครับ ในส่วนตัวเหรอผมตอบสองอย่างแล้วกันอย่างแรกก็คือ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ไม่ได้มีประโยชน์หรือเกี่ยวข้องอะไรเลยครับหรืออย่างที่สองมันอาจจะเกี่ยวก็ได้หมายถึงแล้วแต่มุมมองอย่างแรกนะผมเล่าให้ฟังเอ่อถามว่าที่ไม่เกี่ยวเลยครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับมี เขาเชิญผมไปงานงานหนึ่งอะที่แบบนักศึกษาแพทย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้นักศึกษาแพทย์บางที่เขาเรียนเกี่ยวกับศิลปะด้วยมีให้ครูสอนศิลปะเนี่ยมาสอนนักเรียนแพทย์นะครับ แล้วก็ดู feedback ว่านักเรียนแพทย์เขารู้สึกยังไงบ้างที่เขาต้องมาเรียนศิลปะครับ นักเรียนแพทย์ก็ให้ความเห็นหนึ่งน่าสนใจมากนักเรียนบอกว่ามีอยู่มีอยู่ความเห็นหนึ่งบอกว่าเขารู้สึกว่าการที่เรียนศิลปะเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาเป็นหมอที่ดีขึ้นเลยครับ ไม่ได้ทำให้เขาเป็นหมอที่ดีขึ้นนะศิลปะการวาดรูปอย่างเงี้ยหรือการเล่นละคร ไม่ได้ทำให้เขาเป็นหมอที่ดีขึ้นนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับในการที่เรียนหมอมันก็ถูกนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาคือผมก็เป็นแบบโรงเขาเรียกอะไร old school น่ะโรงเรียนเก่าอะครับผมเรียนมาก็ไม่ได้ไม่ได้สอนให้ผมวาดรูปหรืออะไรเงี้ยซึ่งผมก็จบมาเป็นหมอได้แล้วก็หลายท่านก็จบมาเป็นหมอเหมือนกันนะครับ ผมว่าความเห็นเขาก็ถูกครับศิลปะไม่ได้ทำให้เราเป็นหมอที่ดีขึ้นนะแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราเรียนหนังสือเก่งขึ้นด้วยครับเหมือนเป็นคนละศาสตร์ไปเลยอะครับ อืมแล้วก็ จะบังคับให้นักเรียนเรียนศิลปะไหมก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับหมายถึงถ้าถามว่ามุมมองของงานแพทย์ในด้านของศิลปะมันตอบยากเนาะอย่างที่สองเนี่ยคือพอผมมาทำงานจะเรียกงานผมเป็นงานศิลปะได้ไหมก็อาจจะได้เพราะผมวาดรูปอะครับถ้าย้อนกลับไปถ้าถ้าแบบความเห็นที่สนับสนุนนะก็อย่างเช่นจะมีหมอคนหนึ่งเขาชื่อ เนเตอร์ครับเนเตอร์เป็นคุณหมอที่วาดรูปวาดรูปภาพอะแบบ anatomy อย่างเงี้ยหรือว่าในสมัยก่อนเขาก็จะวาด anatomy วาดศพ วาดรูปแบบเส้นเลือดวาดสมองเงี้ยเพื่อให้คนรุ่นหลังไปศึกษาครับแต่ปัจจุบันมันมีรูปถ่ายใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องไปวาดรูปศพแล้วสมัยก่อนมันไม่มีถ้าสมมติถ้าผมจะสอนนักเรียนเรื่องเส้นเลือดในมืออย่างเงี้ย เอาศพมาเราศพมันก็จะเน่าอะครับเราก็ต้องแบบ วาดรูปมือ anatomy เพื่อที่จะ ในหนังสืออะนักเรียนจะได้เรียนนะครับแต่ปัจจุบันมันเป็นรูปถ่ายอะครับภาพวาดเนี่ยมันก็อาจจะ มีความจำเป็นที่น้อยลงแต่ว่าจะมีอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นเนกเตอร์นะท่านจะวาดรูปซึ่งก็เป็นแบบเป็นไอดอลของผมด้วยครับ สำหรับผมเหรอครับอืมคำถามนี้ตอบยากไงคือจะให้ผมเชียร์เหรอว่าให้แพทย์ไปเรียนศิลปะมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ มันก็ไม่อะครับถ้าถามว่าจะให้แพทย์เรียนเพื่อที่จะสุนทรีมีความสุขในการทำงานผ่อนคลายรีแลกซ์ผมว่าทุกอาชีพก็สามารถใช้ศิลปะในการผ่อนคลายได้อยู่แล้วครับ คำถามนี้ตอบไม่ดีเลย รู้สึกว่าอืมแล้วแต่มุมมองครับอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ การที่เป็นหมอที่ดีไม่ได้ขึ้นกับว่าเราจะวาดรูปได้นะครับ อืมก็คำตอบนี้มันก็เลยกำกวมคือผมไม่ได้ชงไง คือเหมือนแบบถ้าถ้าเห็นว่าผมวาดรูปอย่างเงี้ยอืมใครก็อาจจะรู้สึกว่าอืมการแพทย์มันมีประโยชน์ที่จะต้องเรียนศิลปะเหมือนถ้าผมตอบว่ามีประโยชน์ก็เหมือนผมชงอะถามจะ เพราะผมเรียนจบมาก็ไม่ได้วาดรูปอะไรผมก็ยังเรียนจบได้เลย แล้วก็มีหมอหลายท่านที่เขาไม่ได้เก่งเรื่องศิลปะเขาก็เขาก็เรียนแพทย์ได้ครับ อื ครับเอ่ออีกอันนึงมันจะมีบางบางสถานที่นะเขาจะให้คุณหมอเรียนศิลปะเขาบอกว่าการจับพู่กันเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบคุณหมอใช้ ทำผ่าตัดได้ดีขึ้นเคยได้ยินไหมบางคนก็ตะเกียบมาคีบเม็ดข้าวทีละเม็ดนะครับเหมือนแบบฝึก ลักษณะของกล้ามเนื้อมือมัดเล็กๆอ่ะจะได้ทำการผ่าตัดเย็บแผลได้ดีขึ้น ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ที่มีคนเขาใช้นะบางบางมหาลัยเขาใช้ถามว่า โดยส่วนตัวที่เห็นคุณหมอศัลยกรรมเขาก็ไม่ได้วาดรูปเก่งอะไรแต่เขามีทักษะครับทักษะมันก็มันก็ถามว่ามันประยุกต์กันได้ไหมคือถ้าคนที่วาดรูปได้เขาก็ต้องใช้พู่กันใช่ไหมเป็นแบบมือเล็กๆกล้ามเนื้อมือเล็กๆอ่ะที่ต้องหัดวาดแต้มเบาๆแต่ว่าถ้าเราเป็นหมอศัลยกรรมผ่าตัดเนี่ยเราก็ฝึกในในมุมมองของเราอ่ะฝึกการผ่าด้วยมือที่เล็กๆอยู่แล้วอะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมาฝึกใช้พู่กันก็ได้ ก็คือคนที่ปัจจุบันคุณหมอผ่าตัดที่เขาไม่ได้วาดรูปเขาก็เขาก็ผ่าตัดได้ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปะมันก็เป็น เป็นส่วนเสริมอะครับถ้าผมเป็นส่วนเสริมของวงการแพทย์ ที่ทำให้มันสมบูรณ์นะครับแต่มันคงไม่ใช่ไม่ใช่งานหลักนะครับ ตอบไม่ได้ชงนะ อันที่ห้าอยากให้ตัวงานสื่ออะไรถึงคนดูของเราอย่างแรกคือหนึ่งสำคัญก็คือผมจะบอกว่าผมเป็นหมอครับอันนี้เป็นหมอจริงๆแต่ผมไม่ใช่ศิลปินครับไม่ใช่ artist ผมไม่ใช่ศิลปินผมเป็นหมอครับสิ่งที่ผมสื่อสารก็คือเอา ความรู้ทางการแพทย์หรือว่าการปฐมพยาบาลเนี่ยทำยังไงให้คนเข้าใจง่ายที่สุดผมว่าในในมุมมองของสื่อผมอาจจะหลายคนอาจจะมองว่าผมเป็น artist เป็นศิลปินเนี่ยซึ่งผมไม่ใช่นะผมไม่ได้มีพื้นฐานอย่างนั้นแต่ผมเป็นผู้ที่สื่อสารมากกว่าสื่อมวลชนสื่อสารข้อมูลให้ถึงนะครับเราจะเอาเนื้อหาทางการแพทย์ที่ยากๆเอาเรื่องปฐมพยาบาลที่มันเข้าใจซับซ้อนเนี่ยให้มันง่ายกระบวนการ process ให้มันง่ายเพื่อให้คนประชาชนหรือว่าบุคลากรเนี่ยได้เข้าใจได้ยังไงโดยใช้ภาพอะครับใช้ art อะใช้พวกนี้เป็นสื่อครับ ตัวงานของผมเป็นแค่สื่อเป็นเป็นสื่อกลางที่ให้คนเข้าถึงมากกว่างานของผมไม่ใช่ศิลปะครับไม่ใช่ pure art อะที่แบบว่าใครดูแล้วรู้สึกแบบเหมือนสะท้อนไปถึงจิตวิญญาณหรือว่าเป็น abstract หรือว่าแบบหลุดไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะครับมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่งานที่ผมจะทำด้วยครับไม่ได้หลุดไปเป็น abstract หรือว่าแบบ มีองค์ประกอบภาพที่สวยงามดูแล้วเคลิบเคลิ้มสุนทรี ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับคืองานผมแค่สื่อความหมายยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเราจะอธิบายคนไข้ที่โดนมีดบาดนี่ครับ เราต้องห้ามเลือดยังไงถ้าบอกเขาว่ากดอย่างนี้อย่างนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเราวาดรูปเนี่ยก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าถามว่าจะเป็นศิลปะได้บ้างไหมอาจจะได้ตรงที่ว่าเราลดทอนความรุนแรงลงเพราะศิลปะคือการลดทอนใช่ไหมเราไม่ได้โอ้โหภาพแขนขาดเลือดกระฉูดคนคงไม่กล้าดูพอการวาดเนี่ยมันทำให้ความน่ากลัวมันน้อยลงมันดูเหมือนการ์ตูนเหมือนเป็นงานศิลปะที่ที่เข้าถึงได้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ที่งานอาร์ตเนี่ยงานศิลปะอาจจะมีบทบาทในการสื่อสารนะผมจะเน้นว่าสื่อมากกว่า เวลาที่ถ้าผมคุยกับหมอด้วยกันนะถ้ามีหมอมาสัมภาษณ์ผมผมก็จะบอกว่าผมเป็นหมอเนี่ยแต่ว่า สิ่งที่ผมทำมันคือ art <laughs> ถ้าคุยกับหมอด้วยกันนะผมบอกสิ่งที่ผมทำคือ art เพราะว่า มันคือ art อะครับ แต่ถ้าผมคุยกับคนที่เขาไม่ได้เป็นหมอ ผมก็บอกว่าผมเป็นหมอ ผมไม่ใช่ artist <laughs> เราอยู่ตรงกลางครับ สิ่งที่ผมทำคือสื่อมากกว่า ผมเป็นสื่อครับ เป็นสื่อ เด็กๆผม ถ้าผมไม่เป็นหมอนะ เด็กๆผมอยากจะเป็นสื่อมวลชนบ้างครับ เป็นนักข่าวเนี่ย อยากเป็นพี่พี่ผู้อ่านข่าว ผู้สื่อสารมากกว่า แต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็น artist ครับ แต่เพราะมันก็พอมันมันอาจจะเป็นช่วงที่พอดีครับที่แบบมันลงตัวว่าเราเราใช้ศิลปะในการสื่อมากกว่า แต่ประเด็นหลักของผมก็คือความเป็นหมอแล้วก็ความเป็นเป็นสื่อครับ เป็น public เป็นสื่อ โดยใช้ art เนี่ยเป็นตัวกลางครับ ก็มีไม่กี่ครั้งที่ผมจะได้คุยกับคนที่เขาไม่ได้เป็นแพทย์นะครับ ปกติจะไปบรรยายตามมหาลัยที่มีนักเรียนแพทย์และแพทย์หรือว่าพยาบาลจะคุยเรื่องทางการแพทย์นะครับ โดยใช้รูปภาพเนี่ยเป็นสื่ออย่างที่เล่าให้ฟัง ก็ถ้าถ้าในมุมมองของศิลปินนะครับ อันนี้ที่คุยกันเนี่ยผมรู้สึกว่างานผมผมไม่ใช่ artist ครับ ผมไม่ใช่ศิลปิน แล้วก็งานที่ผมทำเนี่ยไม่ได้มาแทนที่ศิลปินด้วยครับหมายถึงคนที่เขาเรียนศิลปะเนี่ยเขาต้องใช้ความพยายามใช่ไหมเขาต้องหัดวาดรูปเรียนในมหาลัยอ่ะเขาทุ่มเทกับผมมาเยอะครับ คือคือควรจะไปซื้องานของเขา <laughs> ไม่ใช่มาซื้องานของผมหมายถึงผมไม่ได้จะมาแทนที่ศิลปินเหล่านั้นนะครับเขาเรียนสายของเขาเขาควรได้รับการเชิดชูยกย่องในมุมมองของเขาอ่ะไม่ใช่แบบเอาภาพผมจะไปแทนความเป็นศิลปินของเขาอะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยไม่ได้นิยามตัวเองว่าเป็นเป็น artist หรือเป็นศิลปินอะไรเลยครับ ผมก็คือหมอนี่แหละครับที่ใช้ภาพในการสื่อ และงานผมก็ไม่ได้เป็น pure art อย่างนั้นด้วยครับ เราไม่ได้ไม่ได้มาแทนศิลปินนะครับ ไม่ครับมันมันควรจะควรจะให้ให้เขาได้ได้อยู่ในวงการของเขาอะศิลปินที่เขาทุ่มเทเรียนเขาควรจะได้ทำผลงานของเขาแล้วมีคนซื้อไปซื้อภาพของเขาอะครับ ส่วนของผมก็ก็เป็นงานที่ใช้สื่อสารมากกว่าครับ อืม อันนี้ก็น่าจะสื่ออะไรให้คนงานเราครับ อีกอันหนึ่งก็คืออ๋อสุดท้ายนี่คือผมรู้สึกว่างาน art นะครับ ผมชอบอันนึง เป็นคำพูดของ Andy Warhol แต่ว่ามันก็ไม่เชิงนะอย่างที่ว่า art is the everything you can take away with นะครับ คือศิลปะคือสิ่งที่มันเอาไปได้อะที่จริงๆเขาหมายถึงศิลปะคือสิ่งที่แบบที่คุณอยากจะเป็นอะไรก็ได้ คุณฝันอยากจะเป็นอะไรคุณไม่ต้องเป็นจริงก็ได้ คุณใช้ความเป็น art เนี่ยในการแบบฝันมันไปอะแต่ถ้าความหมายผมคือ art is the everything you can take away with ศิลปะคืออะไรที่คุณถือมันเอาไปได้อะครับ